สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้ง ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณ สามารถทำเองที่บ้านได้ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่ค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ซึ่งในการทำเราใช้ข้าวเหนียวมูนมาทำนะคะ สำหรับคลิปนี้จะไม่มีวิธีทำข้าวเหนียวมูนให้ดูนะคะ สามารถดูวิธีทำข้าวเหนียวมูนได้ในคลิปที่เคยลงไว้แล้วค่ะ การทำข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้ง สิ่งที่ต้องเตรียมคือใบตองและไม้กลัดสำหรับห่อข้าวเหนียวค่ะ ส่วนผสมของไส้กุ้งประกอบด้วย กุ้งแห้ง มะพร้าวขูด ตะไคร้ พริกไทย หอมแดง เครื่องแกง น้ำมันพืช น้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือป่น และใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ วิธีทำไส้กุ้ง นำกุ้งแห้งมาตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ มะพร้าวขูดก็เอามาตำแต่ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ จากนั้นนำตะไคร้มาตำให้ละเอียด ใส่พริกไทยลงไปตำด้วยค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ หรือจะปั่นก็ได้ค่ะ เมื่อตำเสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีผัดไส้กุ้งกันค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อน ก็เอาเครื่องที่ตำเตรียมไว้ใส่ลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่เครื่องแกงค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ สีจะสวยขึ้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ผัดให้เข้ากันจนเป็นสีเดียวกัน ผัดต่อไปเรื่อยๆจนแห้งและมีกลิ่นหอม จากนั้นก็ชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติจะออกเค็มนำเจือหวาน เมื่อชิมรสชาติได้ที่แล้ว ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป ผัดต่อไปอีกนิดค่ะ เมื่อผัดได้ที่แล้ว ก็ปิดไฟค่ะ ตักขึ้นมาพักให้เย็น สีสวยตามธรรมชาตินะคะ เพราะไม่ได้ใส่สีผสมอาหารค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการห่อนะคะ ซึ่งข้าวเหนียวมูนได้ทำเตรียมไว้แล้วค่ะ วิธีห่อนำใบตองมาวาง ตักข้าวเหนียวใส่บนใบตอง ถ้ากลัวใบตองแตกก็วางซ้อน2ใบค่ะ ใช้ใบตองอีกใบมาวางทับข้าวเหนียวให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ ข้าวเหนียวจะได้แน่นนะคะ จากนั้นตักไส้กุ้งใส่ลงบนข้าวเหนียวค่ะ ถ้าชอบไส้เยอะๆก็ใส่ให้เยอะได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วพับใบตองทั้งสองข้าง ให้ข้าวเหนียวมาปิดไส้ให้มิดค่ะ ข้าวเหนียวที่ใส่เกินไส้มาก็เอาออกไปค่ะ จากนั้นก็ห่อใบตองให้เป็นม้วนกลมให้แน่นค่ะ พับจีบใบตองแล้วใช้ไม้กลัดหัวท้ายค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้งนานๆจะทำสักครั้งค่ะ แต่แม่ก็ห่อได้ชำนาญมากค่ะ ไม้กลัดที่ทำจากก้านมะพร้าวต้องตัดให้แหลมหน่อยนะคะ จะได้กลัดง่ายค่ะ หรือใช้ไม้จิ้มฟันมากลัดก็ได้ค่ะ เมื่อห่อเสร็จแล้ว ถ้าใบตองยาวเกินไป ก็ใช้กรรไกรตัดออกค่ะ ห่อเสร็จแล้วค่ะ 1ห่อ มาดูวิธีห่อห่อต่อไปนะคะ ถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งค่ะ วิธีห่อเหมือนกันค่ะ ห่อเสร็จอีกห่อหนึ่งค่ะ ดูแล้วคงห่อกันได้นะคะ นี่คือข้าวเหนียวที่ห่อเสร็จแล้ว ใส่ถาดเตรียมนำไปปิ้งค่ะ ถ้าห่อเท่าๆกันจะสวยมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการปิ้งข้าวเหนียวค่ะ นำข้าวเหนียวที่ห่อเตรียมไว้แล้วไปปิ้งค่ะ นี่คือการลองปิ้งโดยใช้แก๊สค่ะ ปิ้งได้ครั้งละไม่กี่ห่อค่ะ แต่ถ้าทำน้อยๆจะสะดวกมากค่ะ นี่คือการปิ้งโดยใช้ถ่านค่ะ ปิ้งได้ครั้งละเยอะๆ ในการปิ้งข้าวเหนียว ต้องใช้ไฟอ่อนๆ ปิ้งให้ใบตองแห้งและออกไหม้ ใบตองจะส่งกลิ่นหอมค่ะ พลิกกลับด้านด้วยนะคะ จะได้สุกทั่ว เนื้อข้าวเหนียวก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน ข้าวเหนียวจะกรอบอร่อยด้วยค่ะ นี่คือข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้ง สุกแล้วหอมมาก ปิ้งได้สีที่สวยมาก สีใบตองแบบนี้ ข้าวเหนียวต้องน่ากินและอร่อยมากด้วยค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูเนื้อข้าวเหนียวกันค่ะ ปิ้งข้าวเหนียวโดยใช้ถ่าน จะหอมกรอบอร่อยกว่าปิ้งกับแก๊สค่ะ เรามาแกะดูกันค่ะ สีสวยน่ากินมากค่ะ ข้าวเหนียวเป็นสีเหลืองลักษณะแบบนี้ กินตอนร้อนๆจะกรอบอร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้ง ใครที่ชอบลองทำกันดูได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ